คุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อ
ผมเป็นยังไงเนาะภาคเสียงครับ
สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เลย
ผม ต่อคอยกันทั้งประเทศนะครับ
เทียนมัน
แล้วขึ้นไหน 4920นะครับ
FC สำหรับตัวเลข
เทียนมันคือโง่แท้
ก็ในคลิปก็บอกว่าระวัง6กับ9เนาะ นะครับก็มาตามนะครับงวดที่4นะครับพี่น้องเนาะนะ
นะครับ
เทียนมันก็ซื้อลงโค้งด้วย
ครับก็ แนวทางนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับสิงหาคม
ครับ
สิงหาครับนะผมว่า
สิงหา
ผมเดินทางกลับ จากอำเภอบัวเชษเนาะครับรถแบบ
ผู้ใดไปพลิกหัว
เหยียบ 200
ผู้ใดไปพลิกหัว
ลงวัดลงอาจารย์ลงวัดลง ไม่ถึงทางกับบานเสร็จแล้ว1 สิงหาเนาะ
1 สิงหาครับผม
ก็ย้อนสอนไปเลย
อ่านซ้อนไปเลย
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
เป็นไงท่าน จับ
งวดนี้เฮงๆเลยในงวดนี้มันปังเลยว่ะ
ให้คุณตั้งสมาธิก่อน
หายใจลึก
ใส่
เดี๋ยวพอยี่ที่เฮ็ดเองให้ที่
ได้ไหมครับได้ไหม
พอยี่ที่เสียงดัง
ใส่ขึ้นมา
เอากระดาษเตรียมเขียนแล้วบ่ครับ
เอาเพิ่ นบอกให้เจ้านะ
เขียนแล้ว
ผมบอก
อ๋อกระดาษเอากระดาษให้เพิ่น
เดี๋ยวผมจะให้นับดอก
ใครล่ะ
เจ้ามันยังเสียงดัง
เป็นเห็นแล้วพี่นะเขียนแล้วได้
ผมยังแล้วหลง
ใส่ในหนังเนี่ย
เอาแนวมาบังร่มเนี่ย
แนวบังลม
ที่ศาสตร์บ่
มีอย่างน้อแนวบังลมนะเดี๋ยวก่อน หาอย่างแนวบังลมเพิ่น
เอาที่หันหลังมาหาเฮาอยู่
เอาผมหันใส่หลังประจำทุกงวดนะครับมันสิ
ยับไปแล้วคนยับมาตั้งเขียวยับไปตั้งไหนแล้วที่
เห็นดิ
ไปเอาไปตั้งที
มันล่มครับมันล่ม
มันบ่ได้พี่
มาซื้อหนาอาจารย์ผม
บ้านครูบาอาจารย์
มันล่มมันล่มครับมันล่ม
ๆลบจุดเทียบบ่ได้
มันลมเฮี้ยงโพด
นี่ เอาเวลาจะคือไปจะพี่เอง
ยกขึ้นไหม ยับมาพี่ใกล้
คือคนนับ
ผมยังอยู่หลังไว้
อาจารย์ลืมทำพิธีแล้วด้วยค่ะ
อย่ารวยอย่าขี้ไหลมารวยๆ
ทดสอบ
อาจารย์ลืมทำพิธีแล้ว ไหวจะเตรียมตีเขาวันนี้
น้ำมาหยาดเนี่ยผมบอกคนซื้อ
บอกเรา
บ้านเดี๋ยวพันผ่านะ
โอ้ย
เนี่ยพระเจ้าก็เห็น ก็เลยเอาไปถาเจ้าก้อน
ให้เห็นกันทุกคนบ่ อ๋อ
พอตัวเลขเลย
เอาคือเก่านะครับพี่น้องเนาะครับเอาตัวเลขที่
เอาคือเก่าเลยเป็นการห่อตัวเลข
หอเหลื่อมหอแล้วหออยู่ทางในเลขใดที่มันสิออกมันสิเด้งออกมาข้างนอกนะครับ
บอก จากออกผ้าเนาะ ตัวเลขเราก็มีตั้งแต่0หอด9นะครับคุณผู้ชมเนาะนะครับ ก็คือเก่า
ทำแบบนี้
ถ้าที่ให้อาจารย์เพิ่นนั่งเว้าเรื่องที่หาว่าคิดเอาเอง
เลขออก
แม่น
เดี๋ยวอาจารย์ที่อุปโลกเลขขึ้นมาเอง
ครับ
พี่น้องว่านั่นไหม
แม่นครับ
ก็เลยให้
มาต้องยานนะเขาไว้นี่นะ
เอาจากนี่แหละ เอาตัวเลขที่ออกจากผ่าเนาะ นะครับ
ครับ
มันจังที่แม่น
ใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์เด้อแชร์กันไปแชร์กันไปนะครับ
เพราะว่าสามงวดที่ผ่านมาก็เอาไป เชือกเส้นนี้นี่เชือกผูกข้อเส้นนี้เพราะท่านได้ติดนะครับอันนี้เป็นงวดที่สี่แล้ว
เขามาสามงวดแล้วบ่ครับ
เข้ามาสามงวดครับ
โอ้
เข้าสามงวดติด
สามงวด
ครับ
มันนี่
สามงวดติดสาม
สามงวดติดเลยนะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
งวดซ้อน
มองไปเลย
เด้อพี่น้อง
งวดที่แล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงครับสามตัวเลยบ่
สองตัวบนล่าง
สามตัวความแบบนี้
สามตัว
26กับ24
แล้วก็
แต่มัน
32
เลขนี่มันออกมาสี่ตัวนะครับท่านผู้ชมต้องจับวินเนาะ
บ่
นะครับ
ถ้าเบิ่งแต่งวดนี้จะเป็นหยัง
ถ้าเบิ่งแต่งวดนี้ว่ามันสิออกสี่ตัวอีกบ่
งวดนี้เพิ่นว่าสิให้ตรงๆเลยบ่ต้องวิ่นว่าซั่น
แมน
มันก็ต้องวิ่ง
เอา
อืม
วันนี้ให้ตรงๆเลยไม่ต้องวิน
ครับ
โอ้สั่นเลยไว้ออกเลย
อืม
อาจารย์ฝันดี
เสือกเป็นเสือกมากนะครับท่านผู้ชม
คือสั่นไว้เดี๋ยววะ
สามคืนติดต่อกัน
ว่าสั่นหรอวะ
อาจารย์สั้นหรอบ่อาจารย์
เดี๋ยวเขาก็ดืด
คือสิมาเข้ามาเร็วแท้
ก็มันเข้าก่อนเลยดิ
เสียงแอปชัดมาเนาะครับท่านผู้ชม
สามงวดพี่น้อง
เผื่อมีโอกาสได้ร่ำได้รวยนะครับ
ขอให้ปังๆรวยๆกันนะครับ
มีโชคมีชัยทุกคนที่มาเนี่ย
ครับ
ผมไม่น่าผิดหวัง
ลงมา
โอ้วันนี้บรรยากาศก็ดี
อืม
ขออนุญาตพระก็มาเอา
โอ้เสียงนกรองรับล่ะ
พระเป็นอย่างน้อง
อืม
เอาเข้ามาธุระต่างหาก
มาธุระไม่เกี่ยวกันกับ
อืม
ทูบเห็นผมเห็นยังครับอาจารย์ทิพย์
ปักเกี่ยว ปักเลยกับ
บ่ที่ไว้นะ
โอ้ยต้อง
การที่เกิดมาเป็น
เอา
มื่อนั้น
นับเลย
นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 217 218 219 220
อยู่หลังไว้ เอาน้ำมาน้ำมาน้ำมากินนะ
น้ำมาให้กินเลย สิเป็นลมสิเป็นลม
221 222 223 224 225 226 227 228 229
พอแล้ว
229ป่ะครับ
พอแล้ว 229
บ่
229
เอาแล้ว
229ด้วยพี่น้องที่นับได้
เมื่อที่แล้วผมทำได้2 4
2 4 5
วันนี้ได้229งวดก่อนได้245
ตัวนี้เดี๋ยวครับปัดเลยบ่
ปักดินปักดิน
ปัดดินเออนะครับปูเจะของ
ไปเลยไปเลย
ผูกข้อเนาะเอาก็จะไปใส่ของข้อเจ้าของอาจารย์ มันมาขอสูตรขอลาภ
เปิดแล้วค่ะ
ออกเลยออกเลย
อย่าเปิด
แล้วค่ะตัวแรกออกมาแล้ว
ตัวแรกออกแล้วครับ
ออกแล้ว
ตัวที่สอง
สองตัวแล้ว
เอาขวดน้ำออกนะครับขวดน้ำเอาทั้งสองเลยทั้งสอง
สาม
เอาออกมาสามเลยบ่
ทั้งเกือบสิเบิดเลย
ทำไมตั้งสูง
สี่
โอ้มีสี่เหรอผมแม่นสิออกคักออกแน่เลยบ่อาจารย์
โอ้
หกตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วมั้ง
ตัวแล้ว
ออกสี่ละ
ออกสี่แล้วครับคุณผู้ชมออกสี่
บนแน่เลยเนาะรางวัลที่หนึ่ง
ออกสี่ตัวพี่น้อง
สี่ตัวคือเก่าบ่มา
เอาหกตัวเลยครับ จะได้ไปหาลอตเตอรี่
เอา
ห้า
เออพอละสำนันละ
เลขล่างเลขล่างเลขล่าง
เล็กล่าง อย่าบอกโอ้
โอ้
จริง
จริง
วันที่หนึ่งอีกที
โอ้ออก
ๆพ่อละเขาออกกับพ่อซะออกหลายโพด
มันอะไรงาน
ออกแล้วโคตร โอ้
จังวะ
จังบอบอกสัง
จางบ่บัดนี้
เรื่องนี้สิออกหลายตัวแท้
นี่ออกคักเถอะ
ออก
คือออกได้นะครับ
อาจจะให้ล่างสองชุดชุดนอกบนชุดหนึ่ง
จังวะ
เอาเป็นสองตัวเด้อฟังนี่เด้
เออสองตัว
สองตัวครับ
อตัวฟังเหมือนสามตัวอย่ารวบใส่กันเด้อครับเด้อ
คู่ไข่คู่มั่นครับ
เป็นครูไผครูมันเด้อ
ศูนย์ครับ
ศูนย์
เอามาทีเขียนเลย
ศูนย์มาแล้วครับตัวนึง
ศูนย์ตัวเลขศูนย์
สามครับ
สาม
สาม
โอ้คนจริงลูกเว้ย
คนคิดลูก
เป็นคิงลูกยาวๆ
โอ้ยเขาเป่าเลยว่ะ
แปด
8
แปด
038บ่
038
สามตัวได้038
038
38ก่อนนะครับ
โอ้
038ครับพี่น้องครับ
038
สองตัว
038
อันนี้
ต่อไปสองตัวเนาะ
ห้าครับ
ห้า
ห้า
สองตัวน่าจะได้สองชุดนะครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
เนี่ยที่เขาเป่า
ห้าหนึ่ง
เขาเป่า
5
เขาเป่าแล้ว
สองสุดเลย
51
ผมอยู่
สี่ครับ
สี่
สี่
โอ้
สี่ห้า
46
โอ้แน่นอนไว้สี่หก
สี่หก
โอ้ ที่บอกแม่นแห้งว่ะ
เป๊ะ
สี่หก
อันผู้นี้ผู้ขามาเป็นพิเศษ
สี่หก
มาตัวไหนไปเนี่ย
หกเก่าจะดู
46นี่แหละ
46
โอ้
จะดูได้
บ่เหลือ
ที่ครับอาจารย์
จับตัวหกมาดู
เขาสามตัวแล้วก็สองตัว
โอ้
เขา
เขาแน่นอน
นี่ตัวนี้เขา
เขาแน่นอนครับสามตัวสองตัว
มัดแห้ง
เดี๋ยวสิสรุปให้เด้อเดี๋ยวนี้
อะไร
เดี๋ยวอาจารย์มักตัวใดเดี๋ยวสิให้อาจารย์สิวงกลมให้
โอ้แห้งไว้ปาดมันจะได้กระดกเดียว
เขาอยาก
มันบ่ของข้อก็บ่ออกหลายปานเนาะ
แต่บ่ของข้อเลยบ่ออกบ่
ออกแบบตัวเลยเนาะ ครับออกแบบตัวเลย
โอ้
ขาด
ออกตรงๆเลย
ครับ
โอ้งามพอเลยสั่นเลยครับ
ตัวเลขนับอะไรก่อน
226
229
229
229 229
229
ครับเนาะ
อีกเก้าเป็นหก
229เลขนับ 229
229 เลขนับ
ตัดเอาเนี่ย
229ครับ
เลขเขาสามตัวแล้ว
จังไรแต่สามตัวบ่ต้องกลับ
เขาสามตัวครับ
อ๋อกลับ
เมื่อยกลับอยู่บ่
โอ้ไปสุรินทร์ก็กลับ
083ตรงๆเลย
0
8 3 ตรง
ตรงเลยอาจารย์มา083ตรงๆเลย
3
ๆ3ตัว 083ด้วยค่ะ
083ตรงๆ
ภาพไม่ชัดไม่เป็นไรครับฟังเสียงเอา
เลขนี้เป็นไงครับ
นะเดี๋ยวคอยหมุนฟังผลก่อนครับเอาฟังผลก่อนคอยหันมาครับ
เอาฟังอีกก่อนครับฟังก่อนเนาะ
สองไงก่อนให้สองไงก่อน
นะให้สำใหญ่คนก่อนครับ
ยังไงก่อนนะครับ
ค่อยๆหันมา เดี๋ยวดูนะครับ
ตรงไงมันครับ
แบบหน้าจอเนาะนะครับ
แคบครับ
038 5146 229เนี่ย
ตัวเลขครับ
ยกโป้ให้เลย
เป็นเลขนับนะครับยกโอ้ยพร้อมเอา
โอ้เลย
ค่อยๆหมุนมาเถอะนี่
มั่นใจมั่นใจครับ
นะครับหมุนไปทั้งคุณ
กลางๆก่อนจะค่อยขอบ นี่
สวัสดี
มั่นใจครับมั่นใจครับ
ยกโป้มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจอาจารย์มั่นใจ
มั่นใจแห้งมาสั่น
85146 ครับพี่น้องตัวข้างล่าง
เออ อาจารย์ยกโก้เลยค่ะ
229เป็นเลขนับ 29 เป็นเลขนับ
คุณแม่เอกครับอาจารย์นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหาผมแล้วครับ
วันนี้ผมมั่นใจครับ
โอ้อาจารย์มั่นใจครับยกโป้เลยมั่นใจยกโป้
โอ้ยยกโป้เลยเว้ยอาจารย์ยกโป้
อาจารย์ลงอาจารย์ลงต่ำๆสกวนนี่เนี่ย
ตัวนี้เพิ่นคือ
หมุนมาหาผมเนี่ยนะ
โอ้อาจารย์มั่นใจเลยพี่น้องยกโป้
พอ มันเอาเชือกของข้อแล้วมันสั่นดึดๆนะ
สั่นดุดๆวันนี้
โอ้
มี038แล้วก็51แล้วก็46เลขนับก็คือ229นะครับ
เอาวางอีกรอบนึงไหม
ฮะ
วาง
ครับผม
038 เลข3ตัวครับแล้วก็เลข2ตัวก็คือ51แล้วก็46 เลขนับก็คือ
เนี่ย อยู่ว่าได้เลขกว่า
2 9
229 ครับผม
เก่าเขายังบอกคอยแท้ อาจารย์นำมาจะหนีนะครับ
<laughs> 229 ครับผมเลขนับ
เต็มเลย เต็มเลยครับผมยกโป้เลยครับ
อาจารย์ยกโบแถมปล่อยว่าอาจารย์
ผมให้1,000%ครับงวดนี้
งวดนี้1,000%
ให้1,000%เลยบ่อาจารย์
ฝันดีมาตลอด
นะ
ฝันดีมาตลอดครับ
ฝันดีมาตลอดงวดนี้ให้1,000%
วันนี้มากหลายคือเลขตัวไหนครับ
นี่แหละแถวนี่แหละครับ
แถวบนนี่บ่
ครับแถวบน
แถวบน
038นี่บ่
38
เน้นบนเนาะ
ครับ
มั่นใจในบนนะครับสำหรับงวดนี้
ครับ
แต่ล่างก็ทิ้งบ่ได้เด้ครับอย่าทิ้งเป็นอันขาด
ขอบคุณ FC ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันครับขอบคุณมากๆเลยเด้อสาธุสาธุครับผม
ล่างผมมาตัวนี้ละ